สบายดี วันนี้ข้าพเจ้า BB Hmong เนาะ จะพาทุกท่านไป สร้างที่พักบนต้นไม้ไผ่นะ ว่าวิธีสร้างเป็นอย่างไรนะ ให้ติดตามไปนะ ติดตามยาวๆไปนะ
แกเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้ามาฮอก ต้นไม้ต้นหนึ่งเนาะใหญ่พอสมควรเลยเนาะ เพราะว่าต้นนี้เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในป่านี้เนาะ ดูเนาะ มันใหญ่มากๆเลยเนาะเพราะว่า โบกี่ปีมาแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็ยังซอกบ่ได้บ่อนที่ จะสร้างที่พักหรือว่าสร้างบ่อนที่นอนเนาะ เพราะว่า บ่อนที่ข้าพเจ้าต้องการสร้างไว้นั่นก็เป็นไม้ไผ่เนาะ มันบ่แม่นต้นไม้เบกนี่เนาะเป็นไม้ไผ่เนาะ ต้องไปซอกว่าบ่อนใดที่มีไม้ไผ่ใหญ่ขนาดใหญ่ เนาะ จึงไปเฮ็ดบ่อนที่พักอยู่ข้างบนนั่นเนาะ เป็นบ่อนนี้เนาะ บ่อนสูงๆนี้เนาะข้าพเจ้าจะขึ้นไป สร้างบ่อนที่พักอยู่หั่นเนาะ เพราะว่าสร้าง ที่พักบ่อนไม้ไผ่นี่มันจะ มีผลดีก็คือมีกิ่งตัวนี้เนาะ เยอะพอสมควรเนาะ ถ้ามันมีตัวนี้เยอะแล้วก็ พวกหมีพวกเสือมันจะขึ้นไปไม่ได้เนาะ หมูป่านี่จะขึ้นไม่ได้เนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ข้าพเจ้าที่ สร้างไว้เพื่อก่อไฟหรือว่าดังไฟเนาะไว้บ่อนที่ข้าพเจ้าที่นอนคืนนี้เนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นบ่อนที่ ข้าพเจ้าที่สร้างไว้ดักดังไฟเนาะดังไฟหรือว่าก่อไฟอยู่บ่อนนี้เนาะ เพราะว่าถ้าข้าพเจ้าบอกก่อไฟอยู่อยู่บ่อนนี้นี่กลางคืนนี้ข้าพเจ้าอาจจะไม่ บอกกล้าลงไปแล้วเนาะเพราะว่า กลางคืนนี่ก็ย้านเนาะมีหลายเรื่องที่ย้านเนาะ พวกสัตว์สัตว์ป่าหรือว่าพวกนั่นก็ ก็มีเนาะ ข้าพเจ้าก็ย้านเนาะ ก็เลยมีแต่ดักดังไฟอยู่บนนี้เนาะหรือว่าก่อไฟบนนี้เนาะ ข้าพเจ้าจะสร้างแบบนี้แล้วก็เอาดินมาใส่เนาะ นี่จะเอา ใบไม้ตัวนี้ห่งไว้ก่อนเนาะ ใบไม้ตัวนี้เอาห่งไว้ก่อนเรา ค่อยเอาดินลงใส่เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ ใกล้สิมืดแล้วเนาะ ก็ห้าหกโมงแล้ว ห้าโมงหกโมงแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ ได้ยินแต่เสียงจักจั่นร้องเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ บ่อนที่ข้าพเจ้าที่สร้างไว้เพื่อไว้ก่อไฟหรือว่าดังไฟเนาะ ก็ได้เลยมีแต่ไปซ่อหาฟืนมาแล้วก็เอาฟืนมา ก่อไฟไว้เนาะ บ่อนภูเขานี้บ่มีน้ำเลยครับเพราะว่า เป็นภูเขาสูงเนาะ บ่มีน้ำสิกินเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังนะ ข้าพเจ้าก็มีวิธีเนาะ คือซอกหาน้ำจากไม้เนาะ เพราะว่าไม้ ไม้ไผ่หรือไม้หยังก็มีน้ำเก็บไว้ข้างในเนาะ ข้าพเจ้าก็สามารถไปซอกมากินได้เนาะ หรือว่าต้นกล้วยหรือว่าพวกนี้ก็มีคือกันเนาะ แต่สำหรับข้าพเจ้าเนี่ยข้าพเจ้าจะใช้ตัวนี้เนาะ มันจะมีน้ำเก็บไว้อยู่ข้างในเนาะ เวลาเราตักแล้ว เราเอาขึ้นแล้วก็มีน้ำไหลลงมานะ จะเป็นแบบนี้นะพี่น้องเนาะ ค่อนข้างจะเยอะเลย พออินนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ เจ็ดโมงไปแปดโมงแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ข้าพเจ้าก็คนเดียวเนาะ ก็ค้ำคืนอยู่ในป่านี่ก็เดี๋ยวนี้ก็บ่กล้าลงแล้ว มีแต่นอนอยู่ในนี้เนาะ เพราะว่าข้างล่างนี่ก็ กลัวเนาะก็ย้าน กลัวว่าจะมีพวกหมีหรือว่าพวกหมูป่านี่เนาะ เข้ามาเนาะทำร้ายเราเพราะว่าเราเข้าป่ามาก็ไม่ได้เอาหยังมาเนาะ มาแต่มือเปล่ามาซะเนาะ มื้อนี้ก็ มีแต่นอนค้างคืนอยู่นี่แหละ มื้อเช้าเราค่อยว่ากันนะ กับ วิธีที่เฮ็ด บอนที่นอนอยู่ต้นไม้หรือว่าบนไม้ไผ่นี่เนาะ ถ้ามี มีคนมาอื่นอยู่ข้างล่างหรือว่าเขาไม่ต้องลงเนาะเพราะว่า ไม่ใช่ เพื่อนเราแน่นอนเนาะเพราะว่า เราเข้าป่ามาคนเดียวเนาะ เพื่อนเราหรือว่าพี่น้องเราอ่ะ เขาอาจจะบอกว่าเขาเข้าป่ามาบอนไหนเนาะ ถ้าสมมุติว่ามี คนมาเอื้อนเราว่าให้ลงไปแล้วก็ อยู่บ้านมีคนเจ็บนะครับ คนป่วยไปนั่นเนาะไม่ต้องลงเนาะเพราะว่า ไม่ใช่เพื่อนเราหรือว่าพี่น้องเราแน่นอนเนาะเพราะว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องเล่าของ ปู่ย่าตายายนะมาแต่สมัยก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้ก็มีแต่ข้าพเจ้านอนอยู่บนนี้เนี่ยเพราะว่าไม่กล้าลงแล้วเนาะ